มันกระดุกกระดิกไม่ได้ลูก มันตั้งเฉยๆนั่นน่ะ
กลับมาตรงเนี้ย
อ๋อ โอเคอะไปดูตรงทรายที่แม่บอกสิ มันไม่ได้กระดุกกระดิก อ๋อ ใช่ใช่ใช่ขามันกระดุกกระดิกจริง ๆ ว่ะสกาย เออว่ะแม่เห็นละ โอ้โหสกายตาดีนะเนี่ย
ทำไมแม่ไม่รู้อ่ะ
เออ มันกระดุกที่ขา เออว่ะสกายตาดีว่ะ แม่ก็มองไม่เห็นเนาะ อ๋อ ขามันขยับเขยื้อนได้ เฉพาะขาข้างเดียว ขยับได้ข้างเดียว อุ้ยสกายดูที่เดินสิ เท่ไหม
ตรงไหน
นี่ไงเขาทำเหมือนเป็นตอไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะอันนี้เอาไว้เล่นเกม
เออ ใช่ไหนลองทำสิตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ขาเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นอย่างนี้
อ่ะเล่นยังไงอ่ะ เออ
แล้วก็อย่างนี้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 
<laughs> อันนี้ทรายจริงหรือทรายปลอม อุ้ยแล้วก็มีทางเดินตรงนู้นอีก นู่น สกายเห็นไหมเนี่ยทางเดินเนี่ย ขึ้นไปได้เหรอ ลองขึ้นไปสิ โอ้โห ขึ้นไปเลย
หรือว่าแม่จะขึ้นมาด้วยนะ
เออแม่ถ่ายวิดีโอให้
แม่ขึ้นมาด้วยกลัว
แม่ไปรออยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน โอเคนะ เอ้าทำไมเร็วจังแม่เดินยังไม่ถึงเลย เร็วเกิน อันนี้เขาน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรห้องปฏิบัติการ
แต่ว่า
ใต้ท้องทะเลแน่เลยเนี่ย
มันไม่มีอะไรเกิด มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ
อืม หรือว่าเขาเอาไปจอดไว้บนดวงจันทร์เนี่ย
ไม่อะ
<laughs> ใช่ไหม
ไม่เอาไปจอด
อ๋อไม่รู้แม่ไม่รู้
จาน นี่คืออะไร
Emergency entry ทางออกฉุกเฉิน ที่จอดจักรยานอีกแล้ว
ฮะ
ที่จอดจักรยานเยอะมากเลยที่เนี่ย นู่นไปไต่ตรงนู้นที่แม่เห็นน่ะ ดูน่ะน่าเดินมากเลยสีสีสีเห็นไหมเป็นสีสีน่ะ ไปดูกัน